Hello everyone, welcome back to my channel นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Chompu English กันอีกแล้วนะ ในวันนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคโดยใช้ is am are กันนะคะ วันนี้นะคะพี่ชมพู่จัดมาให้ทั้งหมด 10 ข้อเลยแบบจุกๆ เป็นประโยคที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วย โอเค เริ่มเลยดีกว่านะคะ ข้อที่ 1 You from America เขาบอกว่าอะไร you you คือใครคะ คุณ คุณ from จากอะไร America เขาต้องการจะสื่อว่าอะไร คุณมาจากประเทศอเมริกาค่ะ เริ่มเลยค่ะ เวลาเราพูดบอกเล่าเราต้องพูดคำว่า you ขึ้นต้นประโยคก่อนใช่ไหมคะ เอาประธานขึ้นต้นประโยคก่อนค่ะ เป็น you ค่ะ ตามด้วยอะไร ตามด้วย verb to be รูปประโยคหลักๆ จะต้องมีประธานถูกไหมคะ ประธานตามด้วยกริยาของประโยคถูกต้องไหมคะ จึงจะเป็นประโยคได้ ประโยคจะต้องมีประธานและกริยาค่ะ ประธานของประโยคของเราคือ you ค่ะ กริยาในข้อนี้เราใช้ verb to be is am are เป็นอยู่คือค่ะ กริยาในข้อนี้เราคือ verb to be ค่ะ is am are เป็นอยู่คือนะคะ you ใช้กับ verb to be อะไรเอ่ย is am หรือ are tick tock tick tock you are นะคะ you are from America แปลว่าอะไรคะ You're from America แปลว่าคุณมาจากประเทศอเมริกา และถ้าสมมติว่าเราอยากทำเป็นประโยคคำถามนะคะ เพียงเอา are ขึ้นต้นประโยคเท่านั้นก็จะกลายเป็นประโยคคำถามแล้วนะคะ เอา are ขึ้นต้นประโยคเลยค่ะ เป็น Are you from America นะคะ แบบนี้นะ Are you from America? ถ้าเราจะตอบเราจะต้องตอบว่าอะไรคะ คุณมาจากประเทศอเมริกาหรือเปล่านะคะ เราจะต้องตอบว่าถ้าเรามาจากประเทศอเมริกา ตอบว่าอะไร Yes I am ถูกไหมคะ เพราะว่า I ใช้กับ am ทำไมล่ะคะ ไม่ใช้คำว่า No I am not นะคะ เราจะไม่มีตัวย่อของคำว่า am not เด็ดขาดนะคะ เราจะเขียนประโยคเต็มมันไปเลยนะคะ No I am not นะคะ และปฏิเสธล่ะ ปฏิเสธ เพียงแค่เราเปลี่ยน are เป็นคำว่า aren't ค่ะ เป็น You are not from America นะคะ สั้นๆเลย are not เนี่ยเราสามารถย่อเขาได้นะคะ เราสามารถย่อเขาได้ ย่อเป็นอะไร are not เป็น aren't ค่ะ วิธีการสะกด aren't ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราคัดลอก are not มาทั้งหมด แต่เราเปลี่ยนตัว o นะคะ เป็น apostrophe เท่านั้นค่ะ ทุกอย่างเขียนติดกันก็จะกลายเป็น aren't แล้วนะคะ นี่คือวิธีการสังเกตเลยนะคะ เวลาพี่จำเนาะ พี่จะจำว่าก๊อปมันมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ apostrophe แล้วก็ t นะสำหรับคนที่จำไม่ได้ว่า aren't เขียนยังไงนะคะ isn't ก็เหมือนกันค่ะ isn't ให้ดูเลยนะคะ isn't แบบนี้นะคะ มันย่อมาจาก is แล้วก็ not ค่ะ เห็นไหม Is not เปลี่ยน o เป็น apostrophe แล้วก็ t แค่นั้นเองก๊อปมาหมดเลยนะก๊อปมาหมดเลย I S N O เปลี่ยนเป็น apostrophe t นี่ค่ะ isn't aren't และต่อจากนี้เราก็จะไม่เขียนคำว่า aren't กับ isn't ผิดอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้หลักการนะ เป็นยังไง เป็นยังไงคะทุกคนง่ายไหม ประโยคแรกที่เรียนวันนี้คือประโยคว่าคุณมาจากไหน อีกคำหนึ่งถ้าเราไม่ใช้คำว่า you are from America เราสามารถใช้คำว่า อะไรคะ อีกประโยคนึง you come from ถูกไหมคะ are from come from ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่ come เนี่ยเขาเป็น verb เท่านั้นเอง เขาเป็น verb ค่ะ แต่ว่า are เขาเป็นอะไรคะ are เป็น verb to be ค่ะ ไม่เหมือนกันนะ verb to be กับ verb นะคะ You come from America หรือว่า you are from America ได้เหมือนกันค่ะ อะไรอีก อย่างประโยค I come from my country is Thailand. I come from Thailand เห็นไหมคะ I come from Thailand ไม่มี I am come from นะคะทุกคน กรุณา ไม่มี I am come from เพราะว่ามันมี verb แล้วค่ะ นี่ไง verb I come from จะพูดว่า I come from Thailand ก็ได้หรือ I am from Thailand ก็ได้เช่นกันค่ะ I come from หรือ I am from Thailand เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราจะไม่ผสมกันอย่างนี้นะคะ ไม่ I am come from เนาะ I come from Thailand or I am from Thailand เท่านั้นค่ะ เลิศ ประโยคแรกเรียนเกี่ยวกับการพูดว่าเรามาจากประเทศอะไร ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ She slash old อะไรเนี่ย she old เขาต้องการจะบอกอะไร old แปลว่าอะไรคะ old แปลว่า เก่าหรือแปลว่าแก่ได้นะ ถ้าใช้กับคน She old โอเค ประธานของประโยค subject ประธาน ประธานขึ้นต้นก่อนค่ะ เธอ she ตามด้วย verb to be she ใช้กับ is ค่ะ She is old เธอแก่นะคะ แต่อย่าไปว่าใครแบบนี้นะคะ ไม่ดีนะ เธอแก่ โอเค ต่อไปนะคะ สร้างเป็นประโยคคำถาม เพียงแค่เอา verb to be ขึ้นต้นประโยคเท่านั้นค่ะ เหมือนข้อแรกเลย เอา verb to be มาขึ้นต้นประโยค เป็น Is she old นะคะ ถ้าจะตอบตอบว่าอะไร Is she old ถ้าจะตอบว่า yes เป็น yes ตามด้วยประธานค่ะ yes she แล้วตามด้วย verb to be is. Yes, she is. แต่ถ้าจะตอบว่าไม่เธอยังไม่แก่ ก็เป็นอะไรคะ No อะไรคะ No, she isn't ค่ะ เลิศ เลิศมากนะ ต่อปฏิเสธ ปฏิเสธง่ายสุด ปฏิเสธเพียงแค่ก๊อปประโยคบอกเล่ามา เปลี่ยน is เป็น is not เท่านั้นค่ะ เติม not ให้มัน เติม not ให้มัน not แปลว่า ไม่ค่ะ ถูกไหม เป็น She Isn't old ค่ะ เธอไม่ได้แก่นะคะ เลิศ เลิศมากเลยนะ ทุกคนทำได้ เก่งมากไปข้อ 3 กันเลยค่ะ We early early แปลว่า เร็ว เร็วก็ได้ เช่นมาเร็วหรือมาเช้านะคะ early early บอกเล่า ถ้าจะบอกว่าพวกเราประธานประโยคค่ะ พวกเรามาเช้า มาถึงเช้า ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่โรงเรียนนะคะ ขึ้นต้นประโยคก่อนเราประธานค่ะ we พวกเราตามด้วย verb to be ค่ะ เหมือนข้อทุกข้อเลย verb to be ของ we คืออะไรคะ we ประธานพหูพจน์ we are ถูกไหมคะ we are ค่ะ we are ตามด้วย early ค่ะ early แปลว่ามาเร็วนะคะ we are early พวกเรามาถึงเร็วค่ะ พวกเรามาถึงเร็ว แล้วถ้าจะถามว่าพวกเรามาถึงเร็วไหม ทำยังไงคะ เอา verb to be ขึ้นต้นประโยคค่ะ เป็นอะไรคะ เอา verb to be ขึ้นต้นประโยคค่ะ เป็น Are we early พวกเรามาเช้าหรือเปล่า นะถูกไหม ถ้าปฏิเสธล่ะ เหมือนเดิมก็ประโยคบอกเรามา We aren't early นะคะ พวกเราไม่ได้มาเช้าค่ะ โอเคไหม ถ้ามีคนถามเราว่า are we early เราสามารถตอบได้ว่าใครอะไรคะ ถ้าเป็น yes ถ้าใช่ฉันมาเช้า เป็น yes we are ถูกไหมคะ ตอบ yes แล้วตามด้วยประธานและ verb to be ค่ะ เสมอ ถ้าไม่ตอบว่าอะไรคะ no we aren't ง่ายๆเลยแค่นี้ pattern เดียวกัน pattern เดียวกันเลยง่ายๆนะคะ แล้วก็หลัง yes no นะคะ จะต้องมีคอมมาคั่นเสมอค่ะ อย่าลืมเลยนะคอมมาไปกันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ Alex new นะคะ อเล็กใหม่ อเล็กใหม่ อะไรใหม่ เป็นเด็กใหม่ หรือว่าคนมาใหม่ มาใหม่หรือเปล่านะคะ เขาจะถามว่าอเล็กซ์มาใหม่ เขาจะบอกว่าอเล็กมาใหม่ มาใหม่นะ ไม่ใช่มาไหมนะ มาใหม่นะคะ ประธานของประโยคคืออเล็กซ์ค่ะ Alex นะคะ Alex เป็นคนคนเดียวเป็นผู้ชายนะ เป็นสรรพนามของเขาคืออะไรคะ สรรพนามของอเล็กถ้าเขาเป็นผู้ชาย คือ he ค่ะ he โอเคนะคะ Alex he นี่ใช้กับ verb to be อะไรคะ is ถูกไหมคะ he is new นะคะ he is new เขามาใหม่นะคะ Alex มาใหม่นะ ถ้าถามว่า Alex เนี่ยเป็นเด็กใหม่หรือเปล่า เขามาใหม่หรือเปล่า เอา is ขึ้นต้นประโยค เช่นเดียวกันค่ะ Is Alex new นะคะ Is Alex new นะ อย่างนี้ แล้วถ้าเราปฏิเสธว่าไม่ Alex ไม่ได้มาใหม่ Alex Isn't new ถูกไหมคะ แบบนี้เลยมันง่ายมาก โอเค ถ้ามีคนถามแล้วว่า is Alex new ถ้าใช่ตอบ yes อะไรคะ Yes Alex สรรพนามเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ ผู้ชายนะคะ ใช้สรรพนาม he yes he he ใช้กับอะไรคะ is am are is yes he is นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ เป็น no he isn't นะคะ หรือ is not ก็ได้เนาะ no he isn't โอเคนะคะ เลิศไปข้อ 5 เร็วมากนะทุกคนเราทำได้ เราเป็นตัวแม่ตัวมัมไป ข้อที่ 5 ค่ะ Olivia nice นะคะ nice แปลว่าดีค่ะ เป็นคนดีอ่ะ nice แบบว่าเข้ากับคนได้ง่าย เธอ nice กับทุกคนเลยอ่ะ Olivia เนี่ยเป็นสรรพนาม เอ้ย เขาเป็นคำนาม สรรพนามของเขาผู้หญิงผู้ชายคะชื่อ Olivia ผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิง Olivia ในข้อนี้นะ ผู้หญิงนะคะ she ใช้สรรพนาม she ค่ะ โอเค ประธานของประโยค เขียนประธานให้เขา Olivia Olivia นะคะ ใช้ is am หรือ are ค่ะ Olivia is ค่ะ เพราะว่าใช้สรรพนาม she she ใช้กับ is นะ Olivia is nice นะคะ ถ้าจะทำเป็นประโยคคำถามว่า Olivia เนี่ย เธอแบบเป็นคนดีหรือเปล่า เธอดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เอา is ขึ้นต้นประโยคค่ะ เป็น is Olivia nice ถูกไหมคะ Is Olivia nice ถูกไหม โอลิเวียเนี่ยเขานิสัยดีหรือเปล่านะคะ ต่อไปปฏิเสธ Olivia isn't nice นะคะ เธอแบบไม่ค่อยดีเลยอะ Olivia isn't nice ค่ะ ง่ายมากเนาะ การทำเป็นปฏิเสธเนี่ยเพียงแค่เราเติม not ข้างหลัง แค่นั้นเลย เติม not ข้างหลัง verb to be ค่ะ เห็นไหม แต่นี้มันเป็นตัวย่อเนาะ มันมาจากคำว่า is not นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเราจะตอบล่ะคะ ถ้ามีคนถามว่า is Olivia nice เราจะตอบเขานะ มี yes กับ no answer yes or no โอเค โอเค ถ้าเราจะตอบว่า yes นะคะ ใช่ เธอดี yes โอลิเวียนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ โอลิเวียในข้อนี้นะ เป็นผู้หญิง she yes she is ถูกไหมคะ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่เหรอ เป็น no she isn't ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมการแต่งประโยคไม่ยากเลยค่ะ ใช้ is am are นะคะ is am are เนี่ย มันจะเป็นประโยคที่มักจะใช้กับ adjective ค่ะ nice เป็น adjective เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอีหยังบ้างเป็น adjective nice ค่ะ Nice เป็น adjective แปลว่าดีค่ะ ไม่ใช่การกระทำนะ เขาแค่จะบอกคุณลักษณะ ว่าโอลิเวียเนี่ยเป็นคนที่ nice นะ เขาแค่จะบอกคุณลักษณะ มาดูกันข้อข้างบนขออนุญาตย้อนนะคะ new new เป็น adjective ไหมคะ เป็น adjective ค่ะ new แปลว่าเป็นเด็กใหม่มาใหม่หรือเปล่า is หลัง is เนี่ยสามารถตามด้วย adjective ได้ค่ะทุกคน อันนี้นะจำ is จำตามด้วย adjective ได้ค่ะทุกคน adjective คือคำบ่งบอกลักษณะถูกไหมคะ adjective มีอีกมีอีก early มาเช้า early มาเช้า เช้า adjective นะคะ เช้าก็เป็น adjective นะคะ ไม่ได้เป็น verb แต่อย่างใดเนาะ เพราะว่าหลัง verb to be นะคะ หลัง verb to be จะตามด้วย adjective เสมอค่ะ หลัง verb to be จะตามด้วย adjective เสมอ ไม่เชื่อดูได้เลยทุกข้อนะคะ หลัง verb to be ตามได้หลายอย่าง หลัง verb to be อ่ะยังสามารถตามหลังด้วย verb ing ได้ด้วยค่ะ ใน tense อะไรคะ tense continuous ค่ะ มันมีหลายอย่างอ่ะ มันมีหลายอันเลยนะ สามารถไปดูคลิปแยกได้ที่คลิป present participle นะคะ อยู่ในช่องพี่เลยนะ เช่นอะไร เดี๋ยวให้ตัวอย่างประโยค เช่น She is drinking เห็นไหม เธอกำลังดื่มน้ำ drinking water นะคะ She's drinking water นะ เห็นไหม หลัง verb to be มันสามารถตามด้วย ing ได้ ตามด้วย adjective ได้ แต่ในที่นี้เราทำประโยคเกี่ยวกับ we is am are ที่ตามด้วย adjective นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนอีก old old แปลว่า แก่หรือเก่าค่ะ old ก็เป็น adjective ค่ะทุกคน เห็นไหม เวลาเราทำข้อสอบอะเราสามารถเช็คได้เลยว่า is เนี่ย มันอยู่ถูกที่ถูกทางไหม หรือว่า adjective มันอยู่ถูกที่ถูกทางไหม เพราะว่าหน้า adjective อะมันจะเป็น verb to be verb to be เนี่ย มันยังสามารถมาพร้อมคู่กับ preposition ได้ preposition คือ from แปลว่าจากนะคะ มาจาก เพราะว่าด้วยความที่ is am are มันแปลว่าเป็นอยู่คืออะคือตัวเราอยู่ไหนอะ <laughs> ตัวเราอยู่อเมริกา สมมุติว่าเรามาจากอเมริกานะคะ เราสามารถพูดได้ว่า you are from America หรือหลัง verb to be นะคะ ยังสามารถเป็นคำนามได้อีกค่ะ คือ verb to be หลัง verb to be เป็นได้เยอะแยะมากนะคะ ไม่ได้ตามได้ด้วยเพียงแค่ verb ing หรือว่า adjective คือมันมีเยอะมากนะ ต้องแบบไปทำคลิปแยกแล้วนะคะ เช่นอะไร เช่น ขออนุญาตเลยนะคะ I ค่ะ I am เห็นไหมคะ am เป็น verb to be ค่ะ I am a student ฉันเป็นเด็กนักเรียน เห็นไหมคะคำว่า student เนี่ยเป็นคำนามค่ะทุกคน นักเรียนเป็นคำนามค่ะ เห็นไหม เลยบอกเลยว่าแบบมันจะต้องลงลึกมากนะคะ มันตามได้หลายอย่างมากหลัง verb to be ตอนนี้หลักๆที่เราเรียนกันมาก็จะมีคำนามนะคะ มีคำนาม verb to be ตามด้วย ทวนดีกว่า verb to be ตามด้วย adjective ได้ verb to be ตามด้วยคำนามได้ แล้วก็ verb to be ตามด้วย ing ได้ค่ะ ing ตามในกรณีไหน ตามในกรณี tense continuous ถูกไหมคะ tense continuous adjective ก็เช่นอะไร He is beautiful ใช่ไหมคะ คำนามก็เช่นอะไร He is a boy ถูกไหมคะ ยังตามหลัง prep อยู่ข้างหน้า preposition ได้อีกด้วยค่ะ You are from เป็นอยู่คือ you from มาจากอเมริกา ถูกไหม เลิศเลยนะคะ จบแล้วนะคะ 5 ข้อ 5 ข้อนะคะ วันนี้เรามาแต่งประโยคกัน เอาวันละนิดวันละหน่อยเนาะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำข้อต่อไปกันนะคะ ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เริ่มยาวแล้ว อ่ะ spoil ให้ดูนิดนึง spoil ให้ดู คราวหน้าเราจะมาทำอีก 10 ข้อข้างหลังนะคะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ พี่ว่าจะทำ10 ข้อ แต่มันไม่ทันจริงๆ <gasps> คลิปยาวมาก เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนนะคะ โอเค ไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ อย่าลืมติดตามนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำข้อนี้กันต่อนะคะทุกคน รอติดตามชมได้เลยนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย